ครับสวัสดีครับเก่งนะครับจากศึกเจ้านักกินซีซั่นสองนะครับวันนี้นะครับเก่งก็อยู่ที่ตลาดอินดี้นะครับตรง ปากซอยโชคชัยสี่นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเดินตลาดนะครับตลาดที่ตลาดแห่งนี้ก็จะมีของกินมากมายนะครับราคาถูกแล้วก็เกือบทุกร้านนะครับเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งหรือเราชนะนะครับก็ ใช้โปรโมชั่นได้นะครับ แต่วันนี้เก่งไม่ได้มาคนเดียวนะครับก็จะมี เพื่อนๆ มา ถ่ายด้วยสองคนนะครับนะแนะนำตัวครับ
ครับ สวัสดีครับ วินครับ <chuckles> อ๋อสวัสดีครับมาครับ
ครับผม ก็ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราก็จะ พาไปเดินในตลาดโชคชัยสี่เอ้ยขอโทษครับตลาดอินดี้เลยนะนี่นะนี่นะครับก็เป็นบรรยากาศในตลาดนะครับโซนข้างหน้านะครับก็จะเป็นพวก ร้านขายของทั่วไปนะครับ นี่นะครับก็มีทั้งของใช้ทั่วไปนะครับแล้วก็มีพวกของเล่นด้วยนะครับแล้วก็มีทั้งเสื้อผ้า อื้อหือ ฟิล์มมือถือนะครับก็เหมือนตลาด เปิดท้ายขายของทั่วไปนะครับ อ่า ก็จะเป็นโซนข้างหน้าตลาดนะครับ แต่วันนี้นะครับ เราก็จะไม่เน้นมาเดินโซนข้างหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปโซนข้างหลังตลาดนะครับ มีเป็นอะไรอย่างอื่นไม่ได้นะครับในช่องของผมนะครับ ก็เดี๋ยว เชิญชมกันเลยนะครับนะครับตอนนี้เราก็จะเดินมาถึงโซนข้างหลังของตลาดแล้วนะครับก็จะเป็นโซนที่มีของกินเรียงรายกัน ยาวเหยียดเลยนะครับครับผมร้านแรกที่เราจะมาหยุดแวะซื้อแวะกินกันนะครับก็คือนี่ ร้านอร่อยเฉยกะเพราถาดนะครับอ่าวันนี้เราสั่งอะไรกันดีครับ
อ๋อเขาสั่งกะเพราเนื้อหมูเนื้อไก่เนื้อหมูเด้ง
ครับผมแล้วก็มีมาม่าต้มยำทะเลนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราเดินกันต่อเลยนะครับครับผม ครับร้านต่อมาที่ผม เลือกที่จะมาทานนะครับก็จะเป็นร้าน ปลาหมึกย่างนะครับแล้วก็โคขุนย่างนะครับ สองร้านนี้เด็ดมากนะครับ ไม้ละสิบบาทนะครับแต่ว่าเนื้อแน่นๆสดๆนะครับโคขุนก็เนื้อไม่เละนะครับ แล้วก็ผสมกับซอสสูตรของเขานะครับอร่อยจริงนะครับ ครับผมร้านต่อมาที่เราจะมาเดินทานกันนะครับก็จะเป็นร้านซูชินะครับ อันนี้ก็ซูชิราคาย่อมเยานะครับซื้อสิบแถมสองนะครับ ก็มาเลือกกันเลยนะครับ อ้าวพูดผิด <laughs> พูดผิดแถมแถมครับผมร้านต่อมาที่เราจะมาทานกันก็คือไก่ย่างนะครับนี่นะครับมีทั้ง
โอเค
ส่วนที่เป็นเนื้อ เครื่องใน หนังแล้วก็ตูดไก่นะครับโอ้โหน่ากินมากนะครับกลิ่นหอมไปถึงปากซอยนะครับ โอเคนะครับ
เริ่ม
ครับผมร้านต่อมาที่เราจะมาทานนะครับกินอะไรเอ่ย
ทาโกยากิครับ
โอ้โหก็มีให้เลือกหลายรสเลยนะครับก็มีทั้งชีสแซลมอนปูอัดทูน่ายำสาหร่ายนะครับ ก็เขาก็ทำให้ร้อนๆเลยนะครับผม ครับผมและร้านสุดท้ายที่เราจะมาทานกันนะครับก็จะเป็น ขาหมูครับเจ๊สีครับผม
ข้าวขาหมูครับ อืม
อร่อยไหมครับแม่ค้า
อร่อยสิ
อ๋ออร่อยอร่อยนะครับ เถียงไม่ได้นะครับในดูในมือนะครับมือสั่นแล้วนะครับถ้าถ้าถ้าไปเถียงหรือบอกว่าไม่อร่อยนะครับ <laughs> โอเคครับผม
อืม
ครับผมตอนนี้อาหารก็มากันครบแล้วนะครับก็เอามาจัดใส่จานนะครับก็มาดูนะครับนี่นะครับ มันก็ค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับ มีซูชิ ขาหมูโอ้โหแล้วก็กะเพราถาดยักษ์นะครับอันนี้ก็ มาม่าต้มยำทะเลนะครับ เยอะนะครับครับผม หลังจากที่เราทานของคาวกันหมดแล้วต่อไปเราก็มากินของหวานกันนะครับที่ตลาดแห่งนี้ มีไอ้นี่ด้วยนะครับ เขาเรียกว่าอะไรครับ
เรียกว่า <laughs>
อ่าไม่ได้เตรียมนะครับ <laughs> ซูเฟ่นะครับมีหลายรสเลยนะครับสตรอเบอรี่ช็อกโกแลตมัทฉะบลูเบอรี่อะไรเพียบเลยนะครับ ก็ลองมาทานได้นะครับเด้งเด้งดึงเด้งดึงนะครับอร่อยมากนะครับ ตอนนี้ยังไม่อิ่มใช่ไหมครับ
โอ้ เริ่มอิ่มแล้วครับ <laughs>
ผม ครับผมวันนี้เราก็เดินกินกันตั้งแต่ฟ้ายังไม่มืดนะครับจนกระทั่งตอนนี้ค่ำๆแล้วก็ฝนตกแล้วนะครับ ก็ร้านนี้นะครับก็อาจจะเป็นร้านสุดท้ายของวันนี้แล้วนะครับเพราะว่าฝนมันเริ่มลงเม็ดแล้วนะครับ ก็จะเป็นนี่ครับไดฟูกุนะครับขนมหวานของญี่ปุ่นน่ากินมากเลยนะครับ ก็ดูนะครับข้างในก็จะสอดไส้สตรอเบอรี่นะครับ นี่ ดูน่ากินมากนะครับ ครับ ครับผมก็ จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว การกินอาหารนะครับที่ตลาดอินดี้นะครับก็ คลิปในคลิปนี้นะครับก็จะไม่ได้เป็นคลิปที่กินจุให้ดูนะครับแต่เป็นคลิปที่รีวิวอาหารนะครับก็พาน้องๆเข้ามาเดิน เปิดหูเปิดตานะครับเดินดูตลาดกลางคืนนะครับหลังจากที่ พวกพวกเราก็เที่ยวกลางคืนกันบ่อยอ๋อไม่ไม่อ่า
<laughs> ไม่ใช่นะครับ
ไม่
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
ไม่ไม่ใช่เที่ยวเที่ยวกลางคืน หมายถึงโดนอยู่เวรแล้วโดนโทรตามกลางคืนนะเป็นหมอ
เออ อ๋อ
แหม
ใช่ครับ
คิดไม่ดีนะแหม ครับผม ก็ ถ้ายังไงก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับคลิปช่องหมอเก่งตะเวนกินด้วยนะครับ แล้วก็ ฝากด้วยนะครับสำหรับ ของน้องๆก็คือน้องวินแล้วก็น้อง
ครับ
น้องมาร์คนะครับ
น้องมาร์กนะครับ
ก็เดี๋ยว มีเฟซเฟซบุ๊กแล้วก็ ไอ จี ไว้ให้ข้างใต้นะครับ
ครับ
ก็ น้องๆอยากฝากอะไรถึงท่านผู้ชมทางบ้านบ้างครับ
อ๋อก็วันนี้ก็สนุกมากครับมีกิน อิ่มมากครับอาหารหลากหลายเลยครับที่ตลาดครับ
ครับอาหารหลากหลายมากก็อิ่มอิ่มดีครับ อ๋อ
โอเคครับผมก็ ถ้ายังไงก็ฝากกดติดตามคลิปในคลิปถัดๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากคร
ครับสัวัสดีครับ
บสวัสดีครับ